สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพ วันจันทร์ที่27พฤศจิกายน2566เมื่อวันศุกร์ลาวพัฒนาบนมันออก910ส่วน2ตัวล่างก็คือ39ของเซียนกรุงเทพบ่เขาเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายแต่เลขวิ่ง ให้0กับ1บัดมาอยู่บนเนาะพี่น้อง บัดขึ้นบน0กับ1บนนี่ก็บ่เข้า ล่างก็บ่เข้าพี่น้องแต่เลขวิ่งนี่ วิ่งรูดบนล่างเอ้ยวิ่งรูดล่างนี่ ให้0กับ1บัดไปขึ้นบน เอาเข้ามาตามกันวันจันทร์ที่27พฤศจิกายน2566ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ วันจันทร์ จันทร์27ลาว ลาวพัฒนา บน บนวิ่งรูด0บนวิ่งรูด0กับ1บนวิ่งรูด0กับ1 ส่วนจับคู่ 05 เขียนผิดพี่น้อง 00 06 บ่แม่น 60 05 06 15 16 ส่วนตัวกัน ตัวกัน 07 17 ตัวกันได้อพี่น้อง ตัวกัน ตัวกัน 07 17 นี่ตัวกันบน จะมี 05 06 15 16 ที่เป็นตัวเน้นเนาะพี่น้อง ตัวเน้นสี่คู่ ตัวกันสองคู่ ล่าง ล่างวิ่งรูด 4 ล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 ส่วนจับคู่ 42 43 52 53 ทีนี้ก็มีตัวกัน ตัวกัน 63 เอา 63 62 63 63 62 ส่วนตัวเน้นก็คือ 42 43 52 53 อันนี้ตัวกัน เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวแอดจิทวน โอ้ บ่ชัด อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอครับผม วันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกา 2566 ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพฯ ส่วนบนเพิ่นให้วิ่ง 0 กับ 1 ส่วนจับคู่ก็ 05 06 15 16 สี่คู่นี่สิเป็นตัวเน้นเนาะพี่น้อง ตัวกันนี่ก็คือ 07 17 ตัวกัน อันนี้บนเด้อพี่น้อง บน ส่วนล่าง ล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 จับคู่ก็มีสองหลักก็คือหลัก 4 กับหลัก 5 ก็มี 42 43 52 53 เป็นตัวเน้นเด้อพี่น้อง สี่คู่นี่เป็นตัวเน้นไปกลับนำ ส่วนตัวกันนี่ก็คือ 62 63 62 63 ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอากราบขอบพระคุณเซียนกรุงเทพฯหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยๆ เฮงๆ กัน พี่น้องมาเบิ่ง FC เอาเงินลาวให้ เงินลาว เงินลาว FC เอาเงินลาวให้พี่น้อง 2,000 2,000 กีบ 2,000 กีบ กับใบละ 1,000 3,000 กีบ คือซื้อก๋วยเตี๋ยวได้บ่ <laughs> เอา ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆ หมานๆ เรื่อยๆ เฮงปังๆ กันสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม